โย สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Mobilelooper ทุกท่านกลับมาพบกับผมนัทโยในรายการรีวิวแนะนำเกมมือถือน่าเล่นนะครับ แล้ววันนี้ก็มีเกมแนว MOBA นะครับ มาแนะนำให้เพื่อนๆได้ลองกัน กับเกมที่มีชื่อว่า RoV นะครับ หรือชื่อเต็มมันคือ Realm of Valor ครับผม เป็นเกมใหม่จากค่าย Garena นะครับ แน่นอนว่ามันคือ MOBA MOBA ก็คือ Multiplayer Online Battle Arena ครับ เป็นแบบว่าเล่นกับผู้เล่นคนอื่น มีทั้งแบบ สามต่อสาม ห้าต่อห้า เจอกันแล้วเน้นทำลายป้อมนะครับ ให้เราบังคับฮีโร่ได้ตัวเดียว นิยามของมันน่าจะประมาณนี้สั้นๆ อันนี้เป็นหน้าจอ interface แรกครับ ก็คือเข้ามาจะมีโหมดการเล่นให้เลือกเลย ไม่มีอะไรวุ่นวายยุ่งยากมากนะครับ ด้านซ้ายก็จะมีร้านค้า ขายของนะครับ ขายฮีโร่เป็นแพ็คนี่ให้เติมเงินเพียง ยี่สิบ บาทได้ลิโป้ โอ้โห โปรโมชั่น <laughs> มันจะซื้อเป็นแพ็คได้นะครับ ใช้ไอ้ด้านบนมันจะมีทอง แล้วก็ไอ้เพชรแดงอันนี้ผมยังไม่แน่ใจว่าทำอะไร อันนี้เพิ่งลองเล่นไปแป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็ไอ้สีฟ้าๆเนี่ยเอาไว้ซื้อแพ็คซื้ออะไรพวกนี้นะครับ เติมเงินเอา นี่ก็จะมีฮีโร่ขายครับผม ราคาเท่าไหร่ก็ว่าไป มี rune ด้วยนะ skin ก็มี rune นี่เหมือนจะช่วยเพิ่มนิดๆหน่อยๆนะครับ เพิ่มสถาค่าสถานะให้เรานิดๆหน่อยๆ ต้องอัพไปเรื่อยๆ หมายถึงว่ายิ่งเล่นแล้วเราจะยิ่งอัพไปก็จะยิ่งเก่งขึ้นนะครับ นี่ก็เป็นรายชื่อฮีโร่ครับ กดเข้าไปดูได้ นี่คริสซี่ เป็นเหมือนพิกซี่นะครับผม กดดูสกงดู skill ได้ แล้วก็ตรงอุปกรณ์ครับ ตรงนี้เขาก็จะมีว่าแนะนำว่ามันจะต้องซื้ออะไรบ้าง เพราะว่ามันเป็นสายเวทอะไรอย่างนี้นะฮะ แก้ไขได้เราตั้งค่าได้ เพราะว่าตอนเล่นน่ะ มันจะไม่เหมือนในพวก MOBA ใน พี ซี ที่เราสามารถกดซื้อไอเทมอะไรได้ แต่ว่าอันนี้มันกดไปมันจะแบบลำบาก เพราะมันบังหน้าจอ มันก็จะเป็นไอเทมแนะนำขึ้นมาครับผม มันก็จะสะดวกตอนเราเวลาซื้อของซื้ออะไรนะฮะ ยังมีลูบูครับ ลิโป้นั่นเองเทพสงคราม โคตรเท่เลย เกมนี้เป็นเกมที่ภาพสวยมากครับ ตัวละครนี่แบบว่ากราฟิกถือว่าดีเลย ค่าพลังโคตรสูงเลยลิโป้ ทำไมค่าไอตัวพิกซี่อ่อนแอขนาดนี้ นี่ตัวอะไรเนี่ย เทร เทรนใช่ไหมอ่านว่าเทน เทน เทน ทาน ทานเน่ <laughs> ช่างมันเถอะครับ โอเค ส่วน skill ก็เป็น skill ที่ไว้คอย support การใช้งาน support ตัวละครเรา อย่างเช่นอันนี้มี sprint มันก็จะมี cooldown แล้วก็จะวิ่งเร็วขึ้นในช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับผม ใช้ในเกมได้ อุปกรณ์ก็เมื่อกี้เข้าไปให้ดูแล้วครับผม เข้าไปตั้งค่าได้ ด้านล่าง เป็นเมนูทั่วไปนะครับ พวก achievement พวกอะไร พวกทำ quest ในคลังกระเป๋าเรามี rune มีอะไรด้วยเห็นไหม จะใช้เลยก็ได้ นี่ปึ๊บ ต้องปลดล็อกก่อน อืม อันนี้ achievement แต่เหมือนกดแล้วมันยัง delay delay อยู่ฮะ จดหมายครับผม อันนี้เป็นเพื่อน สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับเกมนี้ อันนี้อะไร ranking อือหือ มีเพื่อนเราเล่นไปไกลด้วยนะฮะ โอเค ไอ้ตรงขวามือนี่ภารกิจรายวัน มันเป็นเหมือนกล่องหีบฟรีอะครับผม เราต้องเล่น ต้องจัดการ ต้องแบบ ผ่านไปหลายๆครั้งมันก็จะได้หีบมานะครับ ได้แต้ม มา เดี๋ยวเราเข้ามาเลยในโหมดต่อสู้จะมี จับคู่ทีม แข่งกับบอทก็เล่นกับ เอ ไอ แล้วก็แคมป์ฝึก แคมป์ฝึกไม่มีอะไรครับ ไม่หนุก อันนี้คือโหมดปกติคือเล่นกับชาวบ้านแล้ว มีทั้งแบบ deathmatch solo อะไรพวกนี้ด้วย โหมดการเล่นหลากหลายมากครับ แต่เราจะเลือกเล่น basic ที่สุดก็คือ โหมดแรกเนี่ยครับ ห้าต่อห้า เข้าร่วมเลย นี่ครับ การจับคู่ของเกมนี้ก็ ถือว่าใช้ได้นะ จะมีเวลาให้แป๊บๆเดียวเนี่ย สิบกว่าวิก็สามารถเล่นได้แล้ว เข้าเกมมาได้แล้ว เราเล่นตัวอะไรดี เล่นตัวนี้แล้วกัน น่ารักดีครับ แฟรี่ เฮ้ย มี Power Shield ด้วยเหรอ อ๋อ นี่เป็น skin ครับ แต่ว่าใช้ไม่ได้ โอเค ตามนี้แหละ อื้อหือ นี่ก็เป็นฉากโหลดนะครับผม อ๋อ มีเปอร์เซ็นต์บอกอยู่ว่าโหลดได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ว อันนี้อยู่ที่ความเร็วอินเทอร์เน็ตเลยนะฮะ Overlord ยอน ตัวละครถือว่าทำออกมาได้สวยมากนะเนี่ย มีแวนเฮลซิงด้วย อ๋อ แวนเฮลซิงคือตอนแรกเราก็จะได้เล่น ถ้าใครที่เล่นครั้งแรกนะครับ มันจะเป็นแวนเฮลซิง ให้เรามาทดสอบ มันจะสอนเราครับผม มา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วเข้าเกม ไปดูกันว่าเป็นยังไง มาครับมาแล้วครับ ฉากของมันขึ้นมาแล้ว
Keep off the grass!
ตัวละครของเพื่อนๆก็จะเป็นสีฟ้าของเราดูใน minimap ได้นะครับ จะเป็นสีเขียว ชัดเจน minimap ด้านซ้ายแล้วก็ตรงตรงที่เป็นรูปรถเข็นนะครับ ก็จะเป็นให้เราซื้อ item นี่อย่างผมซื้อรองเท้าก่อน จะได้เคลื่อนที่ไวครับ แล้วก็ up skill การควบคุมก็เป็นแป้น pad อย่างเงี้ยครับผม คล้ายๆ Mobile Legends เลยครับกดโจมตีครับ โอ้ย ตัวอะไรวะนั่น เดี๋ยวผมไปแยบมาหน่อย แยบมาดินี่ยิง fairy เอ้าทำไม fairy ผมไปบินอยู่นั้นน่ะ ปกติมันจะเป็นท่าโจมตีที่บินไปกลับนะครับนะแยบไป แล้วก็มาดูเมนูคำสั่งครับว่ามีอะไรอีก อีกทีเดียว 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 ตายไหมอีกทีนึงคอยที่ ไม่ถึงครับผม รอดไปได้อย่างหวุดหวิด เอา skill ต่อ มุมขวาบนครับ รูปเฟืองก็เป็นการปรับหน้าจอปรับมุมมองอะไรพวกนี้ได้ แล้วก็ปรับการควบคุมนะครับ ตายดิ ตายดิ ไม่กลับตายนะเว้ย ตายนะเว้ย ขออีกทีนึง เรียบร้อย ผลของการซื้อรองเท้าครับ <laughs> ทำให้เราวิ่งเร็ว
Gaia, protect me.
เนี่ยก็เจอป้อมก็ตีป้อมเหมือนเดิม เราไม่ควรบวกกับป้อมนะครับ ไอ้ตรงมุมขวาตรงนี้ข้างล่างเฟืองนะครับ ก็จะเป็นเหมือนการเรียกรวมเพื่อนว่า Attack ป้องกันอะไรพวกนี้ได้ ห้องแชทก็สามารถแชทจะพิมพ์เองก็ได้หรือจะแบบเป็นขอกำลังสนับสนุนขอ buff ขออะไร เป็นเหมือนคีย์ลัดนะครับผม เพื่อความสะดวกสบายในการสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมนะครับ นี่ได้ ulti แล้วอ่าตัวเลนกลางมันหายไปเลยครับ ปล่อยผมตีป้อม ถอยก่อน ป้อม ปึ๊บ เคลียร์ creep ครับ จึ๊บ อ้าว สบายใจเลยไม่มีใครมา โอ้ยโอ้ยโดนแล้วลืมครับเมอร์ถ้าใบไม้นี่ทำอะไรได้เดี๋ยวลองดู มันไม่มีฮีโร่มาให้ลองแล้ว ใช้กับนี่แหละ อ๋อ โยนขึ้น มาแล้วมาแล้วแวนเฮลซิง แวนเฮลซิงใช่ไหม มาครับ ไงล่ะ
Keep off the grass!
มันยืนบวกเลยเว้ยแม่งใจถึงจริงๆใจถึงใช่ไหม
Nature's fury!
เอ้า โอ้ยสตัน อือหือ
Your team has destroyed a tower.
โอ้
Don't get blood on the flowers.
Onslaught.
ตายนี่ไงอันติเป็นเหมือนแบบว่า
Double tap.
ดาวตกครับผม
An enemy has been defeated.
เฮ้ยตัวนี้เจ๋งว่ะแฟรี่
You have defeated an enemy.
เอาเว้ยฆ่าได้สองอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยบวกมากไปเมอครับเมอ เติมเลือดก่อนนี่เราสามารถใช้ heal ได้ครับด้านล่างจะมี recall คือ warp กลับฐาน sprint ก็คือ skill ที่เราใส่เอาไว้ครับ
Spruce it up with some Crixie dust.
Bloodbath.
เออค่อยๆตีไป อืม เก็บเงินเก็บอะไรไปครับโอ้ยมันมาอีกแล้ว พลังเวทสี่สิบซื้ออะไรดีเนี่ยอันแรกดีอ่ะลด cooldown ครับลด cooldown โอ้ยมันมาแล้ว
Gaia, protect me.
นี่มีมีมีหลังฐานจะมีเหมือนแบบเพิ่มเลือดด้วยนะครับ
Dominating.
เอาดิมาดิโถนึกว่าแน่ ตายตาย ใครเรียกอะไรเนี่ย เพื่อนให้ระวังนะครับส่งสัญลักษณ์มาบอกระวัง ระวังนี่คือระวังเจ็บตัวไป <laughs>
Please, don't get blood on the
An enemy has
มาผม ได้
flowers.
been defeated.
ป้อมแล้ว
Your team has destroyed a tower.
เรียบร้อย มาได้เวลาที่เราจะออกไปล่าเหยื่อแล้วครับ เราต้องไปช่วยเพื่อน ตามป่านี่ก็มีคีปให้ฟาร์มด้วยนะครับ
Try to keep up.
อ้าว
Dominating.
ยังไม่ทันทำอะไรเลยตายซะแล้ว เพื่อนเราไม่ธรรมดานะครับถือรองเท้าวิ่งเร็ว โอ้ยใครใครโจมตี เรียบร้อยครับ
Legendary.
นะ
Your team has destroyed a tower.
ขึ้นป้อมแล้ว
Your tower has been destroyed.
Gaia
An enemy has been defeated.
เรายิงป้อมรัวๆครับ
Legendary!
ตายนี่เจอเปิดอันติ
Ally has been defeated. Onslaught.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าเข้าไปบวก กับป้อมสิครับ
Don't get blood on the flowers.
ไอ้นั่นมันตีป้อมเราใหญ่เลย
Destroyed. Your team has Destroyed a tower. Your team has
มาดิ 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 ตายนะ เยี่ยม โหแม่งบุกป้อมโหดมาก ไม่เอาอะไรเลยนะครับ เอาแต่ป้อม ต้องไปด้านบนบ้างแล้ว
Legendary!
ผมฆ่าไปห้าครับ assist ไปสองใช่ไหม อ้าว ป้อมบนก็แตก
Has been destroyed.
สุดยอด ทีมเวิร์กเราโหดมากครับ
Legendary!
เอาดิเอาเหรอ เอาเหรอ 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 <laughs>
Legendary!
Gaia, protect me.
เอาบวก บวก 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 มันมาแล้ว มันมาแล้ว เร็วๆ แฟรี่ บินกลับมาเร็ว เดี๋ยวตาย
Nature's fury!
ตาย ตาย
With some Crixie dust.
โอ้ย มันมาอีกแล้วตัวหนึ่ง ผมต้องฮิลก่อนแล้วครับ แล้ววิ่งหนี เดี๋ยวไปตีป้อมกลางเดียว
Destroyed a tower.
Tempest!
Shut down.
โอ้ย โอ้ย สตันแล้ว หนีก่อน หนีก่อน ตายดิ อ้าว เรียบร้อย <laughs> เพน เพน เพน
An enemy has
เอ๊ะ ตัวอะไรวะเนี่ย ทำไมมันตัวใหญ่จัง น่าจะเป็น skill ของตัวอะไรสักอย่าง อือหือ
Keep off the grass.
นี่มันไปทำอะไรตรงนั้นนั่นนะอืม เคลียร์ creep ครับ เคลียร์ creep ตัวนี้มันถึกจังวะ
Legendary!
ชนะแล้วมั้งเพื่อนเรา โหด โอ้ย โอ้ย ขึ้นไปไล่ฆ่ากันอย่างเดียวนะครับ ไม่ตีป้อมกลางกันเลย
Legendary!
นะ เดี๋ยวผมสอยป้อมให้เอง
Shut down!
ชัดดาว
Don't get blood on the flowers.
เรียบร้อยป้อมแตก
Defeated. Your team has destroyed a tower.
เฮ้ย ผมจะตายแล้ว หนีแล้ว โอ้ย รอด โอ้
Legendary!
Spruce it up with some Crixie dust.
<laughs> เหลือติ่งหนึ่งครับ ขอวาร์ป เฮ้ย มันมา ตกใจหมด วาร์ปหลุดเลย ซื้อของอ่ะ เฮ้ย มี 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 มียาเพิ่มเลือด หัวกะโหลก แหมวิ่งเกือบถึงฐานเลยครับ ไหนๆก็ถือว่าเกือบถึงแล้ว วิ่งต่อไปเลย นี่ซื้อของไป นี่ครับ แต่ถ้าเราไม่อยากซื้อของตามคำแนะนำเรากดตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวหยุดเดิน มา
Try to keep up.
นี่กดตรงรถเข็น
An enemy has been defeated.
ครับ โอเค แต่เราชนะแล้วล่ะ ป้อมแตกหมดแล้ว ทำไมยังไม่ยอมแพ้กันอีก
An enemy has been defeated. Ultimate.
นี่เดี๋ยวดูดิทีมเราเป็นไงบ้าง
Please, don't get blood on the flowers.
โห ฆ่ากันโหดมากครับคนละสิบกว่า อืมเออ อัพเอาดิ เอาดิ ไม่กลับอ่ะ ไม่ลงอ่ะ
Been defeated.
เฮ้ยแม่งโคตรถึกเลย ไม่ตายด้วยอ่ะ โคตรถึกเลย ลุงนี้ใช้เปิดอันติไปดีกว่า
Nature's fury!
Legendary.
โอ้ยเพนแล้ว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  โอ้ย เกือบ
Don't get blood on the flowers.
โอ้ย กลับมายิงชนะด้วย ได้ ได้คิว ได้คิว นั่นพวกเราใช่ไหมตาย แอบหลอย แอบหลอย เรียบร้อย double tap อ่ะ ตีป้อมได้แล้ว จบจบ จะได้ไม่เสียเวลาครับ เออ ตีป้อมใหญ่ก็ชนะ เฮ้ย ถือว่าโอเคเลยนะเนี่ย เพลินใช้ได้เลยครับเกมนี้ ชัยชนะครั้งแรก เลเวลหกแล้ว อะไรเนี่ย Legend คืออะไร เฮ้ย ผมได้เป็น เอ็ม วี พี ด้วยโหดมาก <laughs> โอเค เนี่ย ปลดล็อกฟังก์ชันใหม่ด้วย มีทีมด้วยครับผม น่าจะเป็นกิลด์ สามารถเข้ากิลด์ได้ด้วยนะครับ สุดยอดอะ ดูมีอะไรหลากหลายพอสมควรนะเนี่ย แล้วโหมดปกติ เดี๋ยวจะลองอีกโหมดนึงแล้วกัน น่าจะยังพอมีเวลาครับ Fate Duel อันนี้ไม่รู้อะไร ลองแบบ deathmatch deathmatch เป็นยังไงไม่รู้ หรือว่าโซโล่ดีอะ นี่ผมลองโซโล่ตัวตัวดู จะมีคนเล่นไหมเนี่ย ครั้งที่ยี่สิบสองครับ เฮ้ยมีคนเล่นด้วยว่ะ
I'm Chrissy.
อ่ะเลือกแฟรี่นั่นแหละ ติดใจ เนี่ยครับ เวลาใครเล่นพวก .A แล้วแบบว่าตัวตัวไม่ล่ะ ก็ลองมาเล่นเกมนี้ดูแล้วกัน <laughs> มีโหมดตัวตัวให้เล่นด้วยนะฮะ เป็นยังไงวะ ส่วน สามสาม ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบว่าลุยเส้นทางเดียวเลยนะครับผม เป็นแมปเล็ก หรืออาจจะเป็นแมปใหญ่วะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน
Hey! Keep off the grass!
นี่ เดียวๆครับผม นี่ไงเป็นเลนเดียวเลย นี่คือแมปฝึกสอนเลยนะครับ แมปแรกสุดเลย โอ้ยมันมาแล้ว โอ้ยโอ้ยดุจัง ดุวะดุวะดุวะ ดุจัง มาดิ ตัวตีใกล้ ตัวตีใกล้ทำไมซ่าขนาดนี้เนี่ย มาแล้วก็กลับฐานไปเป็นไงล่ะ
Spruce it up with some Crimsy dust.
คราวนี้แหละ เดี๋ยวดูนะ คราวนี้มันตายแน่ครับ ผมมี skill สองแล้ว ลอยขึ้นไป ลอยขึ้นไป ลอยขึ้นไป
Blood. Will have my revenge.
ได้เปรียบครับผม
Try to keep up.
นี่มี ulti แล้วด้วย ซื้ออะไรดี โอ้โอ้อ๋อ มันมีดึง มันมีดึง เดี๋ยวคราวนี้มันโดน set combo set ผมแน่
Grass. Energy field!
combo set combo set
Defeated an enemy.
เฮ้ย ตัว fairy นี่แม่งเก่งว่ะ คือมันบางนะครับ แต่ว่ามันสามารถทำ combo damage ได้อย่างรุนแรงนะ มีไอ้ท่าใบไม้
Don't get blood on the flowers.
พัดลอยขึ้นฟ้า เพื่อสกัดการ combo ของมันนะครับ เดี๋ยวมันจะดึงผมเข้าไป ถอยก่อน โอ้ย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 ดุเหลือเกิน อัพรองเท้าแล้วมึง มาดิ เอาดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยท่าอะไรวะเนี่ย ลอยขึ้นไป บินไปเล ย
Spruce it up with some Crimsy dust.
เอาดิ โอ้ เอาดิ ไม่กลับใช่ไหม ไม่กลับใช่ไหม ทำไมพี่ห้าวจัง พี่คือใคร สู้ไม่ถอยเลยนะครับเมื่อ กี้มันโหดมาก
Try to keep up.
ซื้ออะไรต่อดี มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว แย้ไปก่อนหนึ่งดอก <laughs> อ่ะบินไปเลย อ่ะไม่กลับใช่ไหม กลับยัง ไม่กลับเหรอ ไม่กลับเหรอ
Gaia, protect me.
I will have my revenge.
โอ้ย โดนป้อมหวด นี่อะไรอ่ะ ซื้ออะไรดี ขวานอะไรไม่รู้นะฮะ โอ้ยตีแรงขึ้นเยอะเลย สามร้อย ตอนแรกตีสองร้อยห้าสิบนะฮะ บินไปเลย นี่ผมเล่นกับบอทปะเนี่ย ขนาดนั้นยังไม่ถอยอีก
Please, don't get blood on the flowers.
Will have my revenge.
อือหือ มา ซื้ออะไรอีกดี ของผมแบบว่าจะฟูลแล้วนะครับผม ดูได้
Hey! Keep off the grass!
อืม ยิงตายไปเลยแล้วกัน
Dominating! Have my revenge.
มันง่ายได้อะไรขนาดนี้ <laughs>
Try to keep up!
มันก็ออกมาเรื่อยๆนะ มันเราก็ยังตีป้อมมันไม่ชนะสักที นี่มา ป้อมใหญ่เลยมา ตาย
Spruce it up with some Crixie dust.
โอ้แต่มันก็เสียเวลาเหมือนกันนะเนี่ย กว่าจะตีป้อมมันชนะ อืม เคลียร์คีปให้ละ ลุยเลยคีป ชนะแล้ว หมดตัวตัวนะฮะ <laughs> มันก็จะมีโหมด สามสาม อีก แล้วโหมดอื่นๆอีก ยังไงก็ไปลองเล่นกันดูครับ แต่ผมว่าหลักๆอ่ะ ระบบการเล่นมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ เป็นแนวให้เราบังคับฮีโร่นะฮะ ก็ลองเล่นกันดูครับผม จบแล้ว ก็ใครที่ชื่นชอบการรีวิวเกมแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือคอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel Mobilelooper ไว้ด้วยเพื่อรอติดตามคลิปใหม่ๆจากผมนะฮะ คลิปรีวิวเกมใหม่ๆนี่อัปเดตบ่อยแน่นอน แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย เวลามีคลิปใหม่มามันจะได้เด้งขึ้นมาให้ทราบก่อนใครนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย